ข้าแต่พระเจ้าที่รัก พระสัญญาของพระองค์บอกว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลัง ให้กับผู้ที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า ผู้ที่มีปัญหาและแบกภาระหนัก ขอพระองค์เป็นที่พักพิงให้แก่พวกเขาในวันที่อ่อนแอ ขอให้พี่น้องของลูกได้เข้ามาหาพระองค์ ได้มาพักสงบและแช่ตัวอยู่ในพระคุณความรัก พระเมตตาของพระองค์ ขอพระเจ้าชูเขาขึ้นด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์ ให้เขามีเรี่ยวแรง มีกำลังที่สดใหม่ในแต่ละวัน ให้เขามีความสดชื่น มีความเบิกบาน และมีสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองใจของเขา เพื่อที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน